โย่กลับมาเจอกันอีกครั้งครับนี่ก็คือเข้าข่ายแคะหูยากเลยนะครับเพราะว่าแก้วหูบางแล้วก็ พอเอาออกแล้วก็ไม่ต้องไปปั่นอะไรเล่นเยอะเพราะว่าเดี๋ยวหูข้างในจะช้ำ <coughs> ตอนนี้เราก็ วางแผนไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราจะทำอะไร ผมใช้วิธีแซะเข้าไปเบาๆแล้วก็งัด เสร็จแล้วผมกะว่าเดี๋ยวจะใช้ส้อมเสียบเอานะครับ ผมจะแซะเข้าไปจนถึงขอบแก้วหูแล้วก็งัด และผมจะใช้ส้อมตัวนี้หมุน ตอนที่หมุนเนี่ยผมพยายามเอา center ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับเพราะว่าถ้าไปโดนตรงขอบนี่จะเจ็บมาก ตอนนี้ผมค่อยๆอัดเข้าไป พอได้จังหวะผมก็จะหมุน ผมพยายามดึงไม่ให้เหล็กงอ แล้วก็ให้เขาอยู่ตรงกลางเสมอ ตอนนี้ก็ไปถึงขอบแก้วหูแล้วครับ เดี๋ยวก่อนนะโอ้ยมันทำไมตึงงี้วะ โอเค โอ้ตายละแน่นมากเลยครับ หลุด โอเคหลุดอยู่ครับ น่าจะหลุดแล้ว โอเคจบครับ นี่จะคลี่ออกมาใหญ่กว่าเล็บนิ้วโป้งผมอีกนะครับ ส่วนนิ้วโป้งผมที่เล็บดำนี่ผมเพิ่งย้อมผมมานะครับ โอเค เดี๋ยวให้พี่เขารับผมจะปิดนี่ก่อนแป๊บหนึ่ง เราก็กลับมาต่อครับตอนนี้เราก็จะมาล้างแล้วนะครับล้างก็ไม่ได้ล้างอะไรเยอะนะครับเพราะว่าข้างในไม่ได้มีอะไรแล้วเพียงแต่ว่า ก็ล้างไว้ก่อนนะครับเพราะว่าทำให้มันครบๆไหนๆก็เสียตังค์กันละ แต่เราจะไม่ปั่นอะไรนานกัน เพราะว่าเดี๋ยว แก้วหูมันจะช้ำและเนื้อข้างในมันช้ำ เพราะดึงเมื่อกี้นี้ข้างในก็น่าจะระบมเล็กน้อยอ่ะ เพราะว่าตอนดึงไปถึงไอ้ขอบแก้วหูตรงนั้นนะที่อันตรายมาก แล้วก็ เหมือนชักเขย่อปลาเลยเย่อกับปลาอย่างเงี้ยเหมือนตกปลา โอเค <coughs> ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงโอลิมปิกอยู่นะครับ เหลืออีกแค่3วันมั้งวันนี้วันที่5นะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ใช่ไหมวันนี้วันที่5นะพี่เนาะ5 สิงหา ดีดีดี โอเค ด้านนอกสะอาดด้านตรงกลางสะอาดแล้วเดี๋ยวผมจะซับด้านในอย่างเดียว มีสีเหลืองเล็กน้อยนะครับ ตรงด้านในนี่เดี๋ยวผมจะต้องทำให้มันเรียวๆเล็กๆ โย โอเคตอนนี้ผมไปซับด้านในแล้วครับ ขออีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ก็น่าจะจบแล้วครับผมทำให้มันเล็กอีกหน่อยเพราะว่าผมต้องการที่จะปั่นตรงขอบแก้วหู โอ้ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย เอาได้อยู่ครับ ถึงขอบแก้วหูแล้วผมใช้เบาบางมากเลยครับ โอเคตอนนี้ก็ฟินกันละจบไปข้างนู้นกัน เราก็มาอีกข้างหนึ่งครับข้างนี้ก็ไม่ ข้างนี้เป็นขี้หูแฉะนิดเดียวอะครับ มีบริเวณตรงนี้แฉะ ด้านใน บริเวณตรงนี้เป็นรอย อัก ไม่อักเสบนี่ เจ็บไหมเนี่ยพี่ตรงเนี้ยไม่เจ็บนะแต่เป็นรอยแดง เหมือนรอยเลือดแห้งแต่ว่านานแล้ว เหมือนรอยถลอก น่ามาจาก คอตตอนบัดแต่มันมีติ่งขีดอยู่นิดนึงเดี๋ยวเราจะงัดไอ้ขีดตรงนี้ออก บางมากครับ โย่ออกแล้ว เจ้าตัวจะรู้สึกครับแต่ว่า เห็นไหมมันมีปลายอยู่นิดเดียวอ่ะเนี่ยแค่เนี้ย ที่พี่ได้ยินเสียงคลึกคลึกเมื่อกี้ <laughs> ตอนนี้เราจะล้างนะครับล้างเอาคราบที่อยู่ตรงขอบนอกที่เป็นเหลืองๆเนี่ยแล้วก็ตรงกลางอะครับด้านในแก้วหูนี่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ข้างเนี้ย ไม่ยากเลยครับข้างนู้นเนี่ยยากโทรศัพท์มาตอนนี้ข้างนี้ไม่ยากโทรศัพท์มาได้เลยครับ <laughs> แบบรับไปคุยไปทำไปยังได้เลยครับ ตอนปั่นข้างนู้นนี่โอ้โหแบบกดดันมากเลยกำลังหมุนแล้วโทรศัพท์มา จะทิ้งก็ไม่ได้จะทิ้งหลุดปุ๊บนี่ไม่หลุดนี่เรื่องใหญ่เลย ตอนนี้ก็ในทีวีก็มีโปโลน้ำนะครับ ในคอมผมก็เปิดไอ้ปีนหน้าผา ปีนหน้าผาอย่างมันเลยโอ้ใช่ใช่ใช่ แล้วตอนเนี้ย เชียงรายเนี่ยนะ ของบ้านผมเนี่ย ผม happy มากเลยเพราะว่าตัวนายกนี่ ผมวันนั้นผมก็บอกเขาว่า เด็กชอบอะไรก็ทำอย่างนั้นให้เขาเหอะง่ายกว่า ไปทำแล้วมันบางอย่างเนี่ยทำออกมาแล้วก็ไม่ได้เล่นอย่างไอตัวสวนสาธารณะเนี่ย คือพอทำออกมาปุ๊บจักรยานไม่ได้ไปขี่มีแต่คนไปวิ่งใช่ไหมและส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซิร์ฟสเก็ตแล้วตอนนี้เซิร์ฟสเก็ตมันมาแรงมากกับไอตัวสเก็ตบอร์ดอ่ะผมก็เลยบอกว่าให้ทำหลุมทำเนินเขาก็ ลองคุยกับเขาดู บังเอิญนะครับบังเอิญแบบนายกก็แบบเดินผ่านหน้าบ้านเงี้ย ก็เลยคุยกันเขาบอกนายกบอกก็ บอกกำลังดูอยู่เหมือนกันน่ะ แล้วก็เขาก็คงให้กองการช่างเนี่ยไปหาแบบหาอะไรมาทำเพราะโดยส่วนตัวผมก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ curve พวกนั้นมันต้องทำโค้งทำเหลี่ยมทำมุมอะไรกัน เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือให้เซิร์ฟสเก็ตเล่นได้ทั้งคนที่เก่งและไม่เก่งเพื่อการพัฒนาในการแข่งขันแบบนึงแล้วก็อีกแบบที่ให้เล่นง่ายๆอีกแบบนึงแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ย ต้อง เขาเรียกอะไรนะ safety อ่ะ เพราะว่าถ้าไม่เกิน1 เมตรเนี่ยคง safety หมดอะมั้ง เป็นหลุมเป็นเนินอะไรไม่เกิน1 เมตรมีระบบระบายน้ำมีอะไรก็ไม่น่ามีปัญหาครับ แต่จะดูว่าจะเสร็จภายใน ไตรมาสแรกของปีหน้าไหมอ่ะเดือนมีนาปีหน้าไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าเพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยโอ้มันไม่ใช่คิดปุ๊บทำปั๊บได้อ่ะมีแบบมีนู่นมีนี่ยุ่ง อีกอันหนึ่งที่ก็น่าจะดำเนินการถ้าเชียงรายทำก็คือเอาไฟฟ้าลงดินน่ะน่าจะเริ่มกันตั้งแต่ ตัวแถวหอนาฬิกาก่อนนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าดำเนินโครงการไปหรือยัง เพราะเรื่องนี้น่าจะผ่านแล้วอ่ะ <coughs> ตอนนี้ผมไปถึงปลายแก้วหูแล้วครับเห็นกันไหม ด้านในแก้วหูเลยอะครับ นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ เดี๋ยวผมทำสำลีเล็กอีกเที่ยวหนึ่ง ขอปั่นรอบนอกก่อน จริงๆถ้าเรื่องการเมืองท้องถิ่นนี่ ไม่ว่าจังหวัดไหนนี่ลองฟังก่อนนะไอความรู้สึกของผมนี่ก็คือ คนที่จะมาทำงานได้เนี่ยนายกที่จะมาทำงานได้คือคนที่จะต้องประสาน10 ทิศได้ แล้วสามารถดึงงบประมาณเข้ามาทำ มาพัฒนาในจังหวัดหรือว่าในเขตที่ตัวเองรับผิดชอบได้อันนั้นแหละครับคือนายกที่ดี ถ้าในแง่ของท้องถิ่นอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปสนใจแล้วว่าเขาอยู่ฝ่ายไหนฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ เพราะโดยตัวผมเองเนี่ยผมก็ต้องการให้ท้องถิ่นผมเนี่ยเจริญ เรื่องอื่นก็ไว้ทีหลังอะครับเพราะว่าพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ย ถ้าท้องถิ่นไม่เจริญทำมาหากินไม่ได้ไม่มีคนมาเที่ยวไม่มีอะไรนี่ก็จบอะเพราะเชียงรายอะเศรษฐกิจส่วนใหญ่ก็อยู่กับภาคการเกษตรขณะเดียวกันก็มีอาหารเสริมก็คือแหล่งการท่องเที่ยวแต่ตอนนี้การท่องเที่ยวของเชียงรายมันดาวหมดแล้วอะแต่เครื่องบินก็ยังบินกันอยู่นะแต่ว่าเที่ยวบินนี่ลดลงแบบ น่าตกใจมากเลยเพราะ พอมีมาตรการ29จังหวัดนั้นก็ น่าจะตายสนิทอ่ะ ไม่ต้องอะไรอ่ะลูกสาวผมอ่ะถือตั๋วเครื่องบิน ที่ต้องบินไปเมืองจีนเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะแล้ว ไอ้บริษัทแอร์เอเชียก็ว่าจะคืนเงินเต้าประเดี๋ยวเนี้ยยังไม่ได้คืนเงินเลยอ่ะ ไม่รู้เกิดอะไรกันขึ้นอ่ะ เงินตั้งหลายตังค์อ่ะ ลูกก็กะว่าเอาจะได้เอามาชงมาใช้ ผลปรากฏว่าบริษัทก็ยังไม่เอาเงินมาให้ ครั้งแรกก็บอกว่าให้ลงชื่อไปในนั้นก็ไม่ได้เงิน ก็บอกว่าให้ไปยื่นเรื่องที่หน้าฟอนต์ไอ้ที่ไอ้นั่นก็ไปยื่นเรื่องที่ไอ้สนามบิน ก็ไม่ได้เงินสุดก็คือตอนนี้ยังไม่ได้เงินก็ต้องถือตั๋วไว้ถ้าทำตั๋วหายเมื่อไหร่ปุ๊บนี่จบเลยนะ อย่างนี้ไอ้เก็บนานๆเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยนะถ้าบางคนถือตั๋วเป็นปีๆๆแล้วตั๋วหายปุ๊บนี่คุณก็เลยเสร็จเขาเลยนะ เอาละช่างมาเถอะ มาวันนี้ก็จบแค่นี้โอ้โหจากเรื่องนึงไปเรื่องนึงบ่นหลายเรื่องเลยบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบาย อันนี้แหละครับขี้หูเห็นไหมเห็นไหมใหญ่มากดูเทียบกับนิ้วก้อยผมแต่ถ้าแกะออกมาเนี่ยใหญ่คันหมา